วันนี้เราแก้จะไปเป็นช่างภาพถ่ายหนังสือรุ่นให้น้องๆประถมกัน แล้ววันนี้เรามีผู้ช่วยด้วย ก็คือหนูอ่ะ ที่จริงที่
คนดีคนเดิม
ที่จริงมีสองคน แต่ว่าเนยเลิกบ่ายสามเดี๋ยวตามไป
ใช่เดี๋ยวตามไปต้องค่ะ
แต่เดี๋ยวแวะซื้อน้ำก่อน
ต้องค่ะเพราะว่าหิวน้ำมาก
แต่นี่ไม่หิว เอาโออิชิขวดหนึ่งค่ะ ขวดขวดหนึ่งขวด
ทุกคนคะหนูจะมารีวิวไม่ใช่
ประถมกับมัธยมก็ไม่ได้ไกลกัน ก็สามารถเดินมาแบบนี้ได้เลย
เข้ามาในประถมแล้ว
ต้องค่ะแล้วก็เด็กๆเยอะมาก
ยังไม่เจอใครเลย
ที่จริงตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเรียนของน้องๆ
ยังไม่
แต่ว่าคุณครูเขาขอคาบมาก็เลยมาถ่ายได้ และนี่ก็เป็นที่ที่น้องๆอยากถ่ายกันก็คือในห้องสมุด
ด้วยความที่เป็นหนังสือรุ่นแล้วก็จะต้องตามใจน้องๆหน่อย
เอาจริงๆคือRoyKaewตื่นเต้นมาก เพราะรูปที่เราถ่ายเนี่ยจะได้ไปอยู่ในหนังสือรุ่นของน้องๆ แต่ไม่เป็นไรRoyKaewจะพยายามถ่ายให้ออกมาได้ดีที่สุด ถ่ายภาพรวมห้องเรียบร้อยก็จะมาถ่ายรูปเป็นกลุ่มๆ
RoyKaewจะถ่ายเผื่อไปหลายๆช็อตเลยให้น้องๆไปเลือกกัน
ตอนถ่ายน้องๆแต่ละกลุ่มก็คือเฮฮา แล้วน้องๆก็ให้ความร่วมมือดี
นี่น้องๆกลุ่มนี้เขามี prop มาด้วยนะ
ด้วยความที่เป็นหนังสือรุ่นแล้วก็ create ตามใจชอบได้เลย นี่มีพ็อปลูกโป่งมาด้วย เพื่อนๆก็เป็นกำลังใจคอยเชียร์อยู่ข้างๆ ไหนๆน้องเขาก็เตรียมลูกโป่งมาแล้วก็ให้โยนถ่ายรูปกันสักหน่อย
ถ่ายมาหลายกลุ่ม ตอนนี้ก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็หายเกร็งแล้ว
และน้องๆทุกคนก็ให้ความร่วมมือที่ดีมาก ผู้หญิงเนี่ยก็จะออกแนวสดใส ส่วนผู้ชายเนี่ยก็จะออกแนวกวนๆเฮฮา น้องๆเขามีกันห้าห้องถ่ายวันเดียวไม่น่าจะหมด ก็เดี๋ยวแบ่งไปถ่ายกันวันจันทร์หน้าอีกทีนึง
ส่วนกลุ่มนี้อยากถ่ายบนดาดฟ้าให้ได้ feel มีแสงอาทิตย์
ส่วนท่าเนี่ยน้องๆเขาเตรียมกันมาเองหมดเลย จะนอนเอยทำ L O V E เอยนี่RoyKaewก็เตรียม
และ
bubble มาด้วย พอโดนกับแสงอาทิตย์เนี่ยคือRoyKaewว่าสวยมากเนี่ยมาถึงแล้วก็ active เต็มที่ มาทันตอนน้องๆเซตสุดท้ายพอดี ทีมงานของเราขยันขันแข็งกันมาก ยังเหลืออีกสามห้อง เดี๋ยวเจอกันแมปหน้า